โอเคมาต่อกันเลยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเริ่ม เล่นเกมนี้กันเลยดีกว่านะครับ นะ มีเปลี่ยนชุดตัวละครได้ด้วยนะฮะผมเอาวันนี้แล้วกัน นะครับ โอเคมาก็เลือกด่านนะฮะ ก็จะมีอันเดียวนะครับผม 10,000 แต้ม 25,000 แต้ม 75,000 แต้มนะครับ ก็จะมีราคาหน้าเป้าหมายไปด้วยนะฮะ ว่าทำเสร็จอันนี้ได้เท่าไหร่นะครับผม เริ่มเลย กด X เพื่อไปเร็วขึ้นนะครับผม โอเคผมกระโดดข้ามไปเลย โอเค A ปึ๊บ นะโอเค ไปเงี้ย ผ่านละ50 เหรียญไหว นะ โอเค2 ทีไว้ได้หมื่นเหรียญหมื่นแต้มละ อ้าวไม่ถึง คือใบพัดที่มันไต่ได้นะอ้าว เฮ้ยอะไรเนี่ย อ้าวอย่างน้อยก็ได้สเก็ตแล้ว พร้อมกับ50 เหรียญ โอเคถัง เนาะไม่ถึงเนี่ย3ไปแล้วนะฮะ เฮ้ไม่ถึงอ่ะ โอเคแล้วละ4เฮ้ย50 เหรียญ เฮ้ย50 เหรียญมา โอเคอุ้ยแบงค์อุ้ยแบงค์ร้อยดิแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยเลย อุ้ย 26,000 เลย ได้ถังแล้วนะฮะชม 25,000นะครับ เดี๋ยวไอ้นั้นอีก50 เหรียญ โอเค โอเคไปแล้ว นะฮะมา โอเคไว้ได้แล้วเว้ย เฮ้ย 75,000เดี๋ยวก่อนขาดอีกเท่าไหร่ 25,000นะผู้ชม ทันไหมเนี่ย10 วินาทีต้องรันเดียวแล้วนะผู้ชม ลำบากด้วยนะ โอ้โห 18,000โอ้โห เพราะว่าตังค์ยังไม่ได้เคลียร์ด้วย ได้ 1,550 โอเค เสียดายเสียดาย นะฮะ กด X เพื่อลง Big Drop นะครับผมนะโอเคเมื่อกี้นี้นะในนู้นยังไม่ได้เก็บไป โอเคไปไกล แหมเสียดายเมื่อกี้ ผมว่าภาคนี้มันเปลี่ยนแปลงหลายต่อหลายอย่างเลยท่านผู้ชม50 เหรียญไป เฮ้ยแต่จำนวนแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยนั่นแบงค์ร้อย อันนี้50 เหรียญโอเคหมดแล้ว นะขึ้น cash icon clear นี่คือหมายความว่าไม่มีตังเก็บครบแล้วนะฮะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ 75,000ครับทำให้ได้แค่นั้นเอง กดกระโดดไวขึ้นนะโอ้รู้สึกว่าเกมมันจะเห็นว่าเราล้มบ่อยแล้ว ได้ 7,000นั่นเองนะเนี่ย นี่ไป โอเคลงโอเคอุ้ย 20,000 ปึ๊บเนี่ยฮะแมนนวลผมกดขึ้นกับลงนะครับชม กดขึ้นกับลงพร้อมกันเพื่อแมนนวลฮะ สล็อปปี้แค่นี้ นี่ครับโอ้ยได้แล้วมั้งเฮ้ยจะถึงแล้วถึงแล้ว โอเค 75,000ครับผม ไปจบเลย500นะครับแล้วก็อีก200รวมแล้วสะสมไปแล้ว 2,500 เหรียญนะฮะ นี่76,000มา ไปใช้ตังกันนะฮะมาดูว่าใช้อะไรทั้งได้เลยบ้าง ก็ตังที่ใช้นะก็เอาไปเพิ่ม stat เพื่อซื้อค่าแล้วก็ซื้อสเก็ตได้นะครับ ผมว่าระบบเกมทำมาดีเลยผมจะไป stat ก่อนเลยแล้วกันนะฮะ โอเคก็จะมี stat ให้นะครับผมตรงนี้เอาเป็นอะไรดีเมื่อกี้มีปัญหาปกป้องเรื่อง rebalance กัน rebalance ก่อนเลยนะเอาเยอะๆอันนี้ก่อนนะครับแล้วก็ อันนี้โอเค เอาประมาณนี้นะฮะ ครับโอเคไป 2,250 เหรียญนะตอนนี้ใช้ไปแล้ว ก็เหลืออยู่ในมือตอนนี้250 เหรียญนะเนี่ย ไอ้ career total ไม่ต้องตกใจนะครับผมนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรไอ้ความคืบหน้าของเกมนะฮะโอเควันนี้เปลี่ยนได้ไหมเอานี้กัน นี่ฮะซื้อได้เลยโอ้ย Falcon 3อันนี้ Falcon 2 Pterodactyl Birdman Head Falcon เฉยๆ Hawk Birdman มีอัน Birdman ด้วยผมซื้อไหนดี ว่าแต่น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นนะจริง งั้นไปทีละอันนั้นอ๋อ Falcon 3ก็เมื่อกี้เนี่ยไอ้ภาคแรกไง สเก็ตเนี้ย โอเค stat เพิ่มขึ้นมาบ้างแล้วนะฮะ โอเคทีนี้ก็ 100% แล้วนะครับผมตรงนี้ ต่อไปครับด่านที่2โรงเรียนนะฮะที่ทางตอนใต้ของแคลิฟอร์เนียเมื่อกี้ไอ้โรงเก็บเครื่องบินนี่อยู่แถบตอนบนเลยนี่ นะฮะ มา 15,000 แต้ม 40,000 แต้มและ 100,000 แต้มนะฮะและนี่เงินก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ โอเคก็ ดูครับโหนี่3 4 500หมดเลย กดปุ่มรัวๆเพื่อลุกขึ้นให้เร็วขึ้นโอเค เอ้ย ไปละ อ้าว20,000มาถึงก็15,000เลยตอนนี้อุ้ยแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยไม่ แบงค์ร้อยแบงค์ร้อย อ๋อนี่ไง wallride wallride ลงกิ่งโรงเรียนนะฮะ หอระฆัง เนี่ยเตรียมอัพ โอเค ทีมันข้ามไปทีเลยเหรออุ้ย40,000แล้ว พอพาร์ทนะฮะ กุญแจเหรอกุญแจเปิดห้องโอเค แป๊บเดียวจะ100,000แล้วอ่ะเฮ้ย เนี่ย ทีนะฮะมา มีลุ้นแล้วนะมีลุ้นแล้วนะ โอเค อ๋อไอโรคอเรลอันนี้ผมรู้ผมจำได้ น่าทีซีโหนี่ง่ายๆเลยเว้ย พิกฟิฟทีซีรูปแก็บ เดี๋ยว พอมันดีเนี่ยพออัพปุ๊บเนี่ยมันจะดีขึ้นแล้วตอนเนี้ย จากเมื่อกี้ล้มแล้วล้มอีกล้มแล้วล้มอีกนะตอนนี้ดีขึ้นเยอะเลย คะแนนมันน้อยๆแล้วว่ะ โอเคจะวนไปนู่นใหม่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ A ไปยังวะโอ้ย A ยังเนี่ยK ละ K ไปละ แต่ wallride นี่ผมรู้สึกว่าไม่น่าจะครบเมื่อกี้ยัง3อยู่นะ โอเค stage rail to rail นี่อันหนึ่ง อ๋อได้แล้วนี่หว่า5แล้วนี่หว่า โอเค100,000ใช่ไหม100,000แล้วนะโอ้โห ล้นเหลือล้นเหลือ โอเค อ่ะอุ้ยมีเสียงรถ ครับมาดูฮะ100,000 skate wallride โอ้ได้ไปถึง8เลยท่านผู้ชมว่ารอบนี้ ตอนนี้สะสมไปแล้ว5,800นะฮะ ได้เยอะเหมือนกันนะ ได้ด่านมักเซแล้วผม save ไปแล้วกัน นะฮะ MT slot โอเคไม่ต้องเปลี่ยนชื่ออ่ะ <laughs> เล่นอยู่คนเดียว นะฮะมา100,000ครับยังเหลือเทปแล้วก็ตังใน แบบนี้นะฮะ ก็ดูไปครับ Tap up then down to manual เมื่อกี้นี่ไงเมื่อกี้ที่ผมกดขึ้นกับลงนะเพื่อ manual อันนี้จะทำให้เราสามารถต่อ combo ได้นานขึ้นนะครับไกลขึ้นเลยเนี่ยนะแบบเนี้ย นี่ฮะ ถ้ากดลงกับขึ้นก็จะเป็น nose manual นะเอาหน้าเอา เป็น nose manual นะฮะโอเค50 เหรียญเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้ไอ้บนนู่นอ่ะนั่นน่ะไอ้นั่นน่ะร้อยร้อยหนึ่งร้อยแบงค์ร้อย อันนี้แบงค์50โอเค โอเคนี่มัน เคลียร์เกือบหมดแล้วจริงๆอันเนี้ย โอเคทีนี้ไต่ขึ้นครับผม ทีนี้เรื่องไต่ๆเนี่ยมันจะมีในช่วงด่านหลังๆเลยนะฮะท่านผู้ชม ปัญหาจะอยู่ที่ด่านหลังๆเลยมันจะมีไต่มันจะมีให้ไต่ โอ้ยรถบีบนะฮะ นะฮะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนี้เก็บยังเนาะเอ้ยยังไม่ได้เก็บเลย ผมอยากรู้จริงไอ้รถที่มันขับไปขับมานี่มันทำอะไรมันทำหน้าที่อะไร ไม่รู้ว่าถึงไหม ปึ๊บไม่ถึงเลย โอ้ไม่ถึงโอ้ยยิง โอ้ยซิงล้างจานนี่ก็ไต่ได้เอ้ย ปิ๊งอะไรละปิ๊งไอเดียละ โอเคมาใหม่เลยละ นะฮะ Score points to fill your special bar คะแนนนะครับมีผลต่อการเติม special bar นะฮะ โอเคแบงค์ร้อย50 บาท 50 เหรียญนั่นแหละ ฮะแต่นี้มันใช้คำว่าบัคแทน อุ้ยรถใจเย็นเลย โอเคมาถึงตรงนี้แล้ว โอเคอุ้ยเอาชน โอเคอุ้ยมีใครเอาตังไปวางไว้ตรงหน้าล็อกเกอร์ กลิ่นนี่มาเลย ไม่ไปเอาตังค์บนไปเอาตังค์ตรงที่ล็อกเกอร์แล้วดันตดออกมาเฉยเลยอะไรเนี่ย ฮึบโอเค อ๋อเอาวิ่งหอบ เอาโอ้ยผมเฉียวตังค์ ไม่ชอบเฉียวตังค์ เฮ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วรถ มันไม่ถึงนะเฮ้ย โอเคเฮ้ย แล้วก็มาเขียนมา โอเค50 บาท ไอ้นี่มันขึ้นได้นะ นี่ไง โอเค เลาะนี่ไงแบงค์ร้อยนะฮะ โอเคเวลาหมดแล้วมาใหม่ Try special tricks when power up ลองใช้ท่าไม้ตายดูสินะฮะอย่างนี้เลย โอเคทีนี้ไต่เอานั่นนะ อาจจะเล่นนะครับรีไทายหลายๆตาหน่อยเพราะว่าผมจะเก็บตังค์ไง นะ โอเคอึ๊บฮะโอ้มีธงด้วย อึ๊บโอ้โหมันอยู่ตรงนี้เหรอ อยู่บนหัวเนี่ยเหรอโอเควันนี้หลังอยู่ตรงไหนของโรงเรียนเนี่ย50 เหรียญ อันนั้นแบงค์ร้อย ครบแล้วนะฮะโอเค ตัดครับผม เลยรีไทายไปหลายรอบอยู่ โอเคได้มาอีก1,000นะ save ก่อนนะครับผม นะฮะ โอเคไปใช้ตังค์กันตอนนี้มีสะสมตอนนี้5,000นะฮะ นะตอนนี้ มี5,000นะครับแต่ว่าเงิน นะครับความคืบหน้าตอนนี้ 7,500นะครับสะสมแล้ว5,000ยังไปซื้อ stat ต่อ นะครับ stat ที่ถือว่าสำคัญนะเอาจริงในตัวผมเนี่ย โอเคโอ้มันแพงขึ้นนะ ความเร็วหน่อย ตอนนี้ แพงทางโอ เคหมดแล้ว โอ้มันแพงขึ้นนะตอนนี้ แพงขึ้นมากผมต้องดูสถานการณ์ไปนะครับไม่ต้องปรับตามผมก็ได้นะฮะ ก็โอเคที่อยู่450ซื้อสเก็ตหน่อยก็ดีนะ ขอคอน2อ้าวซื้อไม่ได้ฮะ400 500 เหรียญได้ นะครับ มา โอเคนะครับไป แมปที่3ครับผม เราจะไปที่ มักเซโอ้ไปที่ฝรั่งเศสกันมักเซนะอันนี้จะเป็นcompetition แล้ว Competition Invite 1 Number 1 นะครับผม งานนี้จะเป็นงานการแข่งขันนะครับที่ชื่อว่า The Blue Touch นะครับ The Blue Touch Pro Bowl Jam นะครับผมนะขอไปที่อ่านผิดนะฮะก็อันนี้เป็นการแข่งขันครั้งแรกนะของเกมนี้ นะครับหากตามหาเงินไอคอนเงินยังมีอยู่ครบนะครับผมก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นเน้น competition แล้ว ก็อันนี้จะได้ 10% นะหากว่าเก็บเงินครบนะครับผมแล้วก็อีก90มาจากเหรียญรางวัลเนี่ย นะครับก็รางวัลสูงสุดนะครับชิงเงินรางวัล 7,500 เหรียญนะฮะ นะครับซึ่งมีสปอนเซอร์ก็คือ Blue Touch นั่นแหละซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ไป
Bienvenue à la cuvette de Marseille.
เออตัวเป็นตัวมาเฟโว้มีนี่ด้วยมีเสียงโฆษกด้วยคุยเสียงของตำรวจ ไม่ไป โอ้โห 8,000 เร็วแล้วโอเคโอ้มีมูลเสานี่เลยเหรอ โอเค ผมไปดูก่อนนะว่าผมจะได้เลยไหมเที่ยวเดียว Over the crossbar โอเค นะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตังเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในแมปมันมีพื้นที่รับซ่อนอยู่นี่ฮะให้สังเกตไม้นี่นะ พังไม้ แบงค์ร้อยอยู่ข้างบนนี่ฮะมันมีตรงนี้ด้วย คืออะไร50 เหรียญ50 เหรียญ นี่แบงค์ร้อย โอเค50 เหรียญ50 เหรียญ นี่50 เหรียญนะผมเอาใหม่เลย เพราะว่าเงินในนี้ผมเก็บครบแล้วไง ไป เข้าถูกเกมกันนะเดี๋ยวดูว่าแบงค์ร้อยจะเอายังไง เห็นนะเห็นไหม ปึ๊บ นี่ฮะมีคนดูด้วย โอเค39,000ครับโอเคนี่แค่เบาๆนะเบาๆนะ อ้าวอุ้ยติดเสาได้เลยเหรอ โอเค โอเคเท่าไหร่ละ48,000แล้วโอเคผมน่าจะสัก60,000หน่อยก็ดีนะจริง ขั้นต่ำสุดคือ40,000นะนี้ มี40,000เนี่ยเธอมี40,000ไว้ก่อน นะแต่จริงทำเยอะกว่านี้ก็ได้ครับโยม ที่สำคัญเลยเหมือนเดิมนะถ้าล้มเนี่ยโดนหักแต้มนะ เพราะนั้นสำคัญมากถ้าต่อไป แบบเรียกว่าต่อจนเยอะแล้วอะจริง ต่อจนเราล้มเนี่ยถือว่าไม่ได้เลยครับนี้ อีก30,000อุ้ยเกือบ100,000นะจริง ได้ไปเท่าไหร่ 96.6 แต้มมาดูกันครับอันนี้ลดจาก10 คนเหลือ8 คน นะฮะ บล็อก64สตีฟนี่86ยัง โอเคฮะอีริกนี่ 91.9 นะฮะรูนนี่ 86.3 สตีฟนะครับ 80.6 ล็อตนี่ 74.5 บล็อก 64.5 คาริม 60.5 แล้วก็บักกี้วันนี้ตอนนี้จมบ๊วยอยู่ที่ 52.1 นะครับมาที่ต่อไป นะฮะ โอเคนะครับมาเดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าตานี้ผมจะได้ไหมแบงค์ร้อย ไม่น่าได้ว่ะโอเคหัวทิมแล้วยังไม่ได้เล่นนะนี่ไม่ได้เล่นนะ ยังไม่ได้เล่นนะ โอเคไป สล็อปปี้เลยนี้ ปึ๊บออก 75,000โอ้ เฮ้ยโอ้โหจะถึงละล้มแล้วจะขึ้นไปยังไงอันนี้ จะขึ้นไปยังไงวะนี่ โอเค ขึ้นยากอันนี้ขึ้นยากจริง Over the crossbar โอเค เอาไม่ถึงผมรอบนี้น้อยมาก 85,000 เองลด 84,000 อันนี้ผมเล่นอ่อนไปนะเนี่ย 93.9 แต้มนะฮะ แล้วอะไรครับ โอ้190แล้วตอนนี้เพิ่มเป็น 190.5 มาดูคนอื่นกัน อีลิกนี่ก็คงเส้นคงวานเนาะ96 91.6 นะครับ แล้วก็รูน นะฮะยังที่3อยู่นะ172แต้มสตีฟนี่ 161.2 ลอตนี่นี่ทำน้อยสุดเลยเนี่ยได้ยังอยู่ที่5บักกี้นี่ขยับมาอยู่ที่6ในขณะนี้นะครับ นะมานะฮิตนี้เก็บตังค์แล้ว นะฮะจะได้ไม่ได้1 นาทีเท่านั้นเอง แต่ผมมองว่ามันแบบมันสูงมากนะ ไหนคิดเป็นไงวะ โอเคได้แล้วโอ้มันง่ายๆงี้เองแหม มาเดี๋ยวเล่นอันนี้เล่น เพื่อความสนุกแล้วเพราะมันจบไปแล้วล่ะ อยากรู้เอาจริงแมปนี้ผมจะได้เท่าไหร่มาดูกัน เมื่อกี้อาจจะยังแบบว่าคิดเรื่องตังค์เยอะไปหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เห็นไหมมันไม่นี่ขึ้นเลยตรงนี้ โอเค 90,000รวมกับ 50,000 140,000เข้าไปแล้วเว้ย 140,000เข้าไปแล้ว ปึ๊บไม่ถึง ปึ๊บโหนี่หมุน ลง 30,000นะอุ้ยจะ 200,000แล้วอะ โอเคลงได้ โหเกือบ 180,000โอ้โหได้อยู่นะ 98.3 โอ้โหสูงมากสูงมากก็กะว่าตัดที่2ออกก็รวมไปนะฮะ ก็รวมเป็น 194.9 ในขณะที่อีริกนี่ 184.2 นะครับผม รูนนี่ 172 นะฮะนี่โอ้โหอีริกนี่มาถึงก็เหรียญเงินเลยฮะ บักกี้ที่6นะฮะ รับ 7,000 จริงๆมันอีก500ก็มาจากที่เราเก็บเมื่อกี้เนี้ย ได้ดันเวนิสบีชโอ้เป็นทะเลแคลิฟอร์เนียนั่นเอง นะฮะ นี่ครับผมมา 7,500 ในมือตอนนี้นะฮะรวมของเก่ารู้สึกจะ 450 ก็น่าจะเป็น 7,950 นะฮะ ตอนนี้มีเหรียญทองติดมือแล้วนะครับผม